สวัสดีครับ วันนี้ปีก้าพาซ่ากันที่ยาย่ามาลีนะ แสมสารนะครับ ที่นี่ก็เป็นรีสอร์ทแล้วก็เป็น snorkeling ด้วยนะครับยาย่ามาลีปีก้าวันนี้เราจะไปดำน้ำกันพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วโอเค เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับว่าเรามีกิจกรรมอะไรกันบ้างบ๊ายบายหน่อยปีก้าบ๊ายบาย เรากำลังจะลงเรือกันแล้วนี่มาม้ากับน้องปรินมาส่งนะ นี่ป้าป๊อปก็พร้อมแล้ววันนี้เฮียเต๊ะพร้อมยังครับ เฮียเต๊ะก็พร้อมนี่เดี๋ยวเราจะลงเรือนี่เรือที่เรากำลังจะลงไปดำน้ำกันนะครับ ขึ้นมาบนเรือแล้วนะนี่ อยู่กับลุงตะแล้ว ขึ้นมาบนเรือเรียบร้อยเฮียตี้ นี่เด็กๆมาด้านหน้ากันนะครับวันนี้ โหวันนี้ฟ้าเปิดนะครับ ไม่มีฝนนะครับวันนี้ อากาศดีมาก นี่นะครับเกาะจวง นี่เดี๋ยวเราลงดำน้ำกันตรงนี้เลย ว้าวน้ำใสมาก นี่นะครับก็มีทริปของคนอื่นนะมาดำน้ำมันอยู่ นี่ โอ้โหสวยงามครับสวยงามมากน้ำใสมาก มาถึงจุดดำน้ำกันแล้วนะครับที่เกาะจวงนะครับนี่ ปีก้าครับ ปีก้าพร้อมดำน้ำกันยัง
พร้อมไหม
เกาะจวงนะครับนี่เราอยู่ ดำน้ำของเรานี่ลุงตะ เฮียตี้ เรามาถ่ายรูปปีก้ากันนะครับนี่พี่หามุมให้เรียบร้อยแล้วโอ้โหอันนี้มุมเด็ดเลยนะมุมนี้นะ โอ้โหมุมนี้มุมสวยเลย นี่นะครับพี่ก็ถ่ายรูปให้ นี่ตอนนี้พี่เขาลงไปล่อปลามาอยู่ โอ้โหนี่ครับมาแล้วเห็นไหม มาแล้วนี่มาแล้วโอ้โห เพียบเลยครับปลา ปีก้าเห็นปลาไหมลูก
มีด้วยเหรอ
มีปลามาแล้วนี่ นี่นะครับปีก้าดูปลาอยู่ โอ้โหปลามาแล้วปีก้าเต็มเลย ว้าว ปลามาเต็มเลยอ่ะปีก้าจะลอยตัวเองเหรอจะลอยตัวเองอ่ะลอยตัวได้ลอยตัวได้โอ้โหนี่นะครับเฮียตี้เราก็พร้อมที่จะดำน้ำ ป้าป๊อปไปดำน้ำมายัง ดำน้ำยังป้าป๊อปอ่ะโอ้โหในป้าป๊อป
เรียบร้อย200 รูปโชว์
200 รูปเลยเหรอ โอ้โหแน่นอนจริง นี่นะครับ
ไม่กินได้แล้ว เอาอะไร
มาอีกแล้วโอ้โหปลามาอีกแล้ว สะบัดมือครับ โอ้โหปลามาเยอะมาก อ้าวเฮียตี้ไปดูซิปีก้ากำลังขุดอะไรโอ้โห ปีก้าขุดหลุมทรายอีกแล้ว นี่นะครับเด็กๆเล่นทรายกันสนุกเลย โหดูวิวด้านหลังครับ โหวิวด้านหลังสวยมาก โอ้โห น้ำใสมากครับวันนี้ ฟ้าเปิดนะครับฟ้าก็สวยโห
A few moments later.
นี่กลับมาถึงฝั่งกันแล้วนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปหาหมาม้ากับน้องปรินนะ พี่ก้าครับสนุกไหมวันนี้
No.
สนุกอยากเล่นอีกไหมลูกชอบไหม
No.
ไปเจอตัวอะไรมาบ้างอะมองกล้องไหนเจอตัวอะไรมาบ้าง
เจอปลาเรนโบว์
ไปเจอปลามาไหมปลาเยอะไหมมีปลาเยอะไหม
ใช่
ใช่ครับนี่กลับมากันแล้วเฮียเต๊ะนี่ เดี๋ยวมาเปลี่ยนชุดกันก่อน สำหรับคลิปดำน้ำนะครับที่ยาย่ามาลีนะครับ Resort and Snorkeling ก็จบลงแล้วนะปีก้าสนุกไหมลูก
สนุกปีก้าจะได้อีก
โอ้โห ชอบดำน้ำอีกครับ ก็เดี๋ยวยังไงฝากติดตามปีก้าพาซ่าด้วยนะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับปีก้าไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะปีก้าจะพาไปซ่าที่ไหนก็ตามไปด้วยนะครับปีก้าบ๊ายบายให้หน่อยบ๊ายบาย